เรามีบทวิเคราะห์ของ True นะครับ งบออกมาเมื่อวันศุกร์นะครับ แล้วก็มีประชุมนักวิเคราะห์ต่อเลยนะครับ งบออกมาดีนะครับผู้บริหารมีการปรับเป้า ขึ้นนะครับ เราเองก็มีการปรับกำไร รวมถึงปรับราคาเป้าหมายขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แนะนำซื้อนะครับ ก็ราคาเป้าหมายใหม่อยู่ที่ สิบจุดห้า บาทนะครับ ขอเริ่มด้วยงบก่อนนะครับ งบไตรมาสสองเนี่ย ถ้าคนอ่านงบคร่าวๆอาจจะเห็นว่าเฮ้ยขาดยังขาดทุนอยู่นี่ หนึ่งพันเก้าร้อย ล้าน นะครับ แต่ถ้าหักรายการพิเศษนะครับ ก็คือต้นทุนจากการเอาเสาออกทำนู่นทำนี่ของเขาเนี่ย ซึ่งเป็นน่าจะเกิดขึ้นครั้งเดียว แล้วก็เดี๋ยวพอทำเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะหายไปเนี่ย กำไรปกติเนี่ยอยู่ที่
อืม
เอ่อ สองพันหนึ่ง ผมคนละข้างเลยนะ แต่ถ้าคนเปิดงบอ่านเนี่ยโหตกใจค่ะ
อืม
ทุน สองพัน เอ่อ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ แต่ถ้าแกะลงดูไส้ในเนี่ยจะเห็นว่ากำไรปกติคือ สองพันหนึ่ง หมายความว่าถ้าเขารวมกันเสร็จเรียบร้อย ทำ synergy ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยเนี่ย กำไร จะอยู่ที่ สองพันหนึ่ง ต่อไตรมาสนะครับ ถามว่าเยอะไหมก็ น้อยเมื่อเทียบกับของ Advance นะครับ แต่เยอะเมื่อเทียบกับของตัวเอง
โอ้โฮ อันนั้นมัน เจ็ดพัน
นะครับ
<chuckles>
ก็ดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นนะครับ แต่แล้วก็ดีที่สำคัญคือดีกว่าที่เราทำไว้ นะครับแล้วก็ดีกว่าที่ตลาดทำไว้พอสมควรนะครับ
อา อืม
หลักๆเลยมาจากทั้งในแง่ของรายได้ที่โตดี แล้วก็ต้นทุน ที่ควบคุมได้ดีนะครับ รายได้มือถือเนี่ยโต ห้าเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนนะครับ มาจากการปรับราคาขึ้น ก็พูดยากนะไม่ใช่ปรับราคาขึ้น รายได้เฉลี่ยต่อเลขหมายเพิ่มขึ้น นะครับสี่เปอร์เซ็นต์
อืม
เป็น สองร้อยกับอีกเจ็ดบาท นะครับ เน็ตบ้านนะครับ รายได้เพิ่มขึ้นอีก หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ รายได้เฉลี่ยต่อเลขหมายเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน นะครับ นี่คือผลกระทบของการแข่งขันนะครับ ที่หายไปนะครับ อี บิทดา เพิ่มขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ กำไรจากการดำเนินงานที่เป็นเงินสดเพิ่มขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดีกว่าที่เราทำไว้ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากต้นทุนโครงข่ายที่ลดลง แล้วก็ต้นทุนในการขายและบริหารที่ลดลงนะครับ นอกไปมากกว่านั้นเราไม่ดูแค่ตัวงบกำไรขาดทุน เราดูลึกไปถึงตัวกระแสเงินสด แล้วก็เรื่องของงบดุลนะครับ
อืม
ตัว net debt to EBITDA หรือหนี้สิน
อืม
นะครับ ต่อ EBITDA เนี่ยลดลงจาก ห้าจุดเจ็ด เท่า เป็น สี่จุดเจ็ด เท่า นี่คือถือว่าบริษัทแข็งแรงขึ้นนะครับ ผู้ถือหุ้นกู้น่าจะสบายใจนะครับ อันที่สองนะครับ พองบออกมาดีมากๆนะครับ บริษัทผู้บริหารมีการปรับเป้าขึ้น นะครับ โดยปรับเป้ารายได้เนี่ยจากเดิมที่คิดว่าปีนี้ทั้งปีจะโต สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ เป็น สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปรับเป้า อี บิทดา ขึ้นนะครับ จากเดิมที่คิดว่าจะโต เก้าถึงสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นโต สิบสองถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อันเนี้ยถ้าเราหักเอาครึ่งแรกทิ้งไป ผู้บริหารกำลังส่งสัญญาณว่าครึ่งหลังเนี่ยรายได้จะโตต่ออีก
อืม
สองถึงสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ อี บิทดา จะโต เก้าถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับผมว่ายากเนอะที่จะหาธุรกิจในตลาดในบ้านเราวันนี้ที่จะโตได้แบบนี้นะครับ แล้วโตได้ต่อเนื่องนะครับ
อืม
มุมมองของเรานะครับ แน่นอนเรามองเป็นบวกนะจากผลประกอบการที่ออกมา แล้วก็จากเป้าของผู้บริหารที่เข้มข้น แล้วก็มองไปข้างหน้าได้ได้โตเติบโตได้เร็วขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยเรามีการปรับตัวคาดการณ์กำไรนะครับของเราเนี่ยขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ปีนี้ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปีหน้า แล้วก็อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ในปีถัดไปนะครับ
อืม
ทำให้เรามีการปรับราคาเป้าหมายขึ้นนะครับ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับจาก เก้าจุดสองแปด บาท เป็น สิบจุดห้า บาทต่อหุ้น นะครับ ที่ราคาเป้าหมายใหม่ของเราเนี่ย Synergy Value เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับเดิมเราให้ไว้แสนเดียวอย่างที่เคยคุยกันนะครับ แสนห้าเนี่ยก็เยอะกว่าเดิมนะแต่ว่าก็ยังต่ำกว่าที่ผู้บริหารตั้งเป้าไว้ที่ สองแสนห้าหมื่น นะครับก็ยังไม่ได้ถือว่าแบบ บู๊สุดในตลาด
อืม
นะครับยังมีคนที่บู๊กับเราอีกเยอะนะครับ ในแง่ของคำแนะนำนะครับเรายังแนะนำซื้อนะครับ ปัจจัยเร่งนะครับก็คือผมเชื่อว่าวันนี้นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เนี่ยก็คงต้องปรับกำไรขึ้นปรับราคาเป้าหมายขึ้น ซึ่งน่าจะช่วย พยุงกับราคาหุ้นได้ดีนะครับ อันที่สองเนี่ยต้องไปลุ้นกันปีหน้านะครับปีนี้จะเป็นผลของการควบรวมนะปีหน้าเนี่ยต้องไปลุ้นกันว่าการประมูลคลื่นความถี่จากกสทช.เนี่ยจะออกมาดี มากน้อยขนาดไหน นะครับหรือว่าจะออกมาพลิกโผเหมือนอย่างที่เคยเกิดขึ้นในอดีตนะครับ เอ่อ โดยที่ True เนี่ยยังเป็นหุ้นเด่นนะครับในกลุ่มสื่อสารนะครับเราก็ยังชอบมากกว่า Advance อยู่ดีนะครับเอ่อแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าราคาหุ้นเนี่ยมันไม่ได้ถูกเหมือนในอดีตแล้วนะตอนห้าบาทหกบาทเจ็ดบาทเนี่ยโหเราก็บอกว่ามันถูกนะตอนนี้มันขึ้นมาเก้าบาทแล้วมันคงไม่ถูกเหมือนในอดีตแต่มันก็ยังถือว่ายังมีโอกาสที่จะปรับขึ้นได้ต่อ นะครับ เอ่อ ถ้ามองในเชิงของตัว อี วี per EBITDA เนี่ย
อืม
ในตารางเนี้ยที่บอมดูตารางที่ยี่สิบห้าเนี่ยครับ
อืม
อี วี per EBITDA ของ True เนี่ย จากปี สองพันยี่สิบ ขึ้นมาปีไตรมาสหนึ่งปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยมันขึ้นมาแล้ว จากเจ็ดเท่ามาเป็นเจ็ดมาเป็นแปดเท่านะพูดกลมๆแล้วกัน
อืม
นะครับ เอ่อแล้วแปดเท่าของ True เนี่ยมันก็ใกล้เคียงกับ Advance ที่ แปดจุดสาม เท่าแล้ว
อืม
ดังนั้นเนี่ยเรามองว่ามันปิด
เหมาะสมนะ
มันปิดแกปเรียบร้อยแล้วนะครับแน่นอนในอนาคต
อา
มันอาจจะมีการขยับนะแต่ว่าผมว่าตรงเนี้ย มัน มันเขาเรียกว่าไง เมื่อก่อนมันเรียกง่ายว่า True เนี่ยต้องซื้อ True ไม่ใช่ซื้อ Advance แต่วันเนี้ยอ่าก็แล้วแต่ละอ่าสูสี
สูสี ผมใช้คำว่างี้แล้วกัน ผมตอบแทนพี่สุใช้คำนี้แล้วกันว่าไอ้ตอน ห้าหก บาทอะ EBITDA อี วี ต่อ EBITDA มันขี่กันเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นมันสามารถพูดได้ว่า
อืม
True เนี่ยมี upside แต่ตอนนี้ต้องบอกว่ามี แต่ถ้าใครไม่มีทุนเลยทั้งสองตัวเนี่ย True เหมือนไม่ได้เปรียบ Advance เหมือนเดิม
อืมใช่ครับ
อ่า ณ ต้นทุนตรงนี้นะ อ่า
ใช่ใช่แล้วอย่าลืมว่า Advance เนี่ยเรายังได้ปันผลอีกปีละประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์
อืม
ที่ True เนี่ยใน ที่คุยกับผู้บริหารเนี่ยในการประชุมนักวิเคราะห์เนี่ยผู้บริหารยอมรับว่าปีนี้ส่งสัญญาณว่าปีนี้น่าจะไม่มีปันผล ปันผลน่าจะมาอย่างเร็วคือปีหน้าก็คือปีหน้าคือจ่ายปี
อ่า อ่า
สองพันยี่สิบหก เนอะ ในขณะที่ Advance เนี่ยคุณอาจจะได้ปันผลไปแล้วอีกสองรอบ
อ่า
สองสาม รอบนะครับก่อนที่จะได้ปันผลของ
ครับ
True ดังนั้นก็อาจจะเป็นตัวหนึ่งที่อาจจะได้เปรียบนะแต่สิ่งที่ทำไมเราถึงเลือก True เป็น Top Pick นะเหตุผลก็คือว่าถ้าเรามองปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ True เนี่ยยังจะมี ตัว ตัวช่วยละกันใช้คำว่าตัวช่วยจากการเปลี่ยนสัญญาเช่าคลื่นจาก เอ็น ที ไปเป็นใบอนุญาตจากกสทช.ถ้าเราคำนวณไม่ผิดเนี่ย True จะมี upside เพิ่มขึ้นอีกประมาณสัก ห้าพัน ล้าน ที่ Advance เนี่ยจะมี upside เพิ่มอีก สองพัน ล้านในแง่ของกำไร นะครับซึ่งตรงนี้ทำให้ True เนี่ยมันน่าจะวิ่งได้เร็วกว่า Advance แต่จะขึ้นด้วยกันทั้งคู่นะในความเห็นของเรา นั้นกล่าวโดยสรุปนะครับเราก็ยังแนะนำซื้อนะครับซื้อทั้งสองตัวนะครับ
อืม
อชอบ True มากกว่านะครับปรับราคาเป้าหมายขึ้นเป็น สิบจุดห้า บาทนะครับเดี๋ยว Advance จะประกาศงบนะครับเรามองว่าบน True ที่ตัวเลขผลประกอบการที่แข็งแกร่งแบบนี้ Advance น่าจะแข็งแกร่งด้วยเช่นกัน นะครับ
อืม
เราอาจจะต้องมีการมา ปรับมาพิจารณา ประมาณการของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับประมาณนี้ครับ
ครับ ได้ครับพี่วิสุทธ์งั้นผมลงมาที่ คำถามมาเลยนะครับถามพี่วิสุทธ์นิดนึงว่า ตัวช่วยที่เราเคยพูดกันมาตลอด หนึ่งสอง เดือนที่ผ่านมาที่วันนั้นเราเคยคุยกันว่าเฮ้ยพี่การเปิดการอ่านงบของ พี แอนด์ แอล กับ Balance Sheet ของ True รอบนี้มันจะมีการเจาะ Synergy Value นะครับแต่เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาพี่วิสุทธ์บอกว่าเฮ้ยเราใส่ขึ้นมาอีก ห้าหมื่น เนี่ยอยากถามพี่วิสุทธ์ว่าไอ้ Synergy Value ที่เราเห็นใน คิว สอง เนี่ยมันเต็มที่หรือยังและการ Synergy Value ในการขายเข้ามาใน คิว สาม เนี่ยมันจะเยอะกว่า คิว สอง ในเป็นการดันราคาหุ้นขึ้นต่อได้ไหมพี่
อ่าได้ครับ เราก็มีการทำตัวเลขเปรียบเทียบนะเวลาเราพูดถึง synergy value เนี่ยเราคิดง่ายๆเลย
อ่า
เราคิดว่าเอาเอา Advance เป็นตัวตั้งนะเพราะ Advance เนี่ยอยู่ใน
ตารางไหนพี่เดี๋ยวผมจะได้เปิดตารางให้กับทุกท่านได้
ได้ครับตารางที่ตารางที่สองนะครับ
อ่า
หน้าที่สองนะครับ
โอเคครับอ่ะ
อ่านะครับ อ่าเวลาเราดูเนี่ยอ่าเราก็จะดูว่าเอาเอา Advance เนี่ยเป็นตัวตั้งนะครับแล้วดูว่า True เนี่ยมันห่วยกว่า
อืม
Advance ขนาดไหน ถ้าเราดูตั้งแต่ปี
อืม
สองพันยี่สิบ นะ ดูในแง่ของ cost to income ratio นะครับ
อืม
จะเห็นว่าอย่างเช่นนะครับ Network OPEX ค่าใช้จ่ายในการทำโครงข่ายเนี่ยของ Advance คือ หกเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ ของ True คือ สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับตัวค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารเนี่ยของ Advance คือ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของ True คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เยอะเยอะคือไม่ดีนะน้อยคือดี
อ๋อ ก็คืออ่าอืม
นั่นนั่นคือแกปที่เราเคยเห็นในอดีต แต่พอหลังควบรวมเสร็จเนี่ยถ้าดู
อืม
ครึ่งปีแรกของ True เทียบกับไตรมาสหนึ่งของ Advance นะครับ ไอ้ Network OPEX เนี่ยจากเดิมที่มีแกปอยู่ สี่ สี่ร้อย basis point เนี่ย สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย ตอนนี้ gap ลงมาเหลือ สองเปอร์เซ็นต์ ละ
อ๋อเข้าใจละ
Advance ขึ้นไปเป็นเจ็ด True ลงมาเหลือเก้า
เข้าใจละ
อันนี้คือ gap ที่จะต้องทำต่อนะ
อ่า อ่าอีกสองเปอร์เซ็นต์ปิดแกป
แต่ว่า อีก สองเปอร์เซ็นต์ ใช่ ดูอย่าง เอช จี เอ็น เอ เนี่ยชัดเจนนะครับ
อ่า
จากเดิมเนี่ย gap เคยอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ หกเปอร์เซ็นต์ หก percentage point นะครับ
อ่า
ตอนนี้เนี่ยถ้าดูจากไตรมาสสองเนี่ยครึ่งปีแรกเนี่ย True ดีกว่าละ
อ่า
gap ปิดไปเลย
สิบสี่กับสิบสี่จุดเก้าอ่า
อ่าอะไรอย่างเงี้ยนั่นคือสิ่งที่เราดูนะครับดังนั้นเนี่ยครับประเด็นของเราคืออะไรประเด็นของเราคือ True เนี่ยยังจะมีโอกาสที่จะปรับตัวต่อนะหมายความว่าปิดแกปได้ต่อนะครับแต่ว่าจะต้องมาลงมาเล่นในส่วนอื่นแล้ว
อืม
ส่วนนั้นคืออะไรอ่ะเรามาดูตรงที่ขึ้นไปชั่วโมงนิดนึงตรงที่ดอกเบี้ยจ่ายนะครับอยู่อยู่หน้าเดิมบอกอยู่อยู่ตารางสองเหมือนเดิมอยู่ที่ดอกเบี้ยจ่ายดอกเบี้ยจ่ายของ
อ๋อ
Advance เนี่ยปีหนึ่งประมาณ หกพัน
อ่า
อ่า หกพัน ล้านต่อปีของ True เนี่ยสองหมื่นสามพัน
อืม อ่า
ไอ้นี่แหละคือส่วนต่างที่ที่เหลือและกันใช้คำว่าที่เหลือที่ True ผู้บริหาร True เนี่ยจะต้องทำนะครับเพื่อที่จะปิดแกปเมื่อเทียบกับ Advance ถามว่าทำยังไง
ผมเสริมพี่อ่าพี่พี่ก่อนให้พี่ก่อน
ก็ ได้ครับ ก็คืออ่ะสุดท้ายแล้วก็คือเขาจะต้องสร้างกระแสเงินสดให้เยอะซึ่งตอนนี้เขาทำอยู่ลดงบจ่ายลงทุนหรือ
อ่า อ่า
CAPEX ให้เยอะเพื่อจะให้เกิดกระแสเงินสดอิสระแล้วก็เอาไปคืนหนี้นะมันมีวิธีการเดียวมันไม่เหมือนการปรับตัวอื่นมันทำง่ายกว่าแต่การปรับตัวหนี้เนี่ยมันทำมันต้องใช้เวลานะต้องอดทนกับเขานิดนึงนะครับเชิญบอมครับ
อืม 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 ครับ อืม ใช่แล้วผมเสริมพี่พิสุทธิ์นิดนึงนะแล้วว่าแล้วต่อจากนี้เวลาคุณดูข่าวเรื่องหุ้นกู้นะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะเป็นลบแต่เดี๋ยวมันบางทีบางช่วงเวลาคุณอาจจะเห็นข่าวเรื่อง True เนี่ย refinance ไอ้นี่มันคือภาพกลับกันเลยนะความหมายก็คือพูดถึงหุ้นกู้ True อาจจะแบบโอ้โหแต่ว่าพูดถึงหุ้นจะชอบไงแต่พูดถึงหุ้นกู้จะแบบเอ้าดอกเบี้ยที่เคยได้มาเริ่มลดลงเพราะเขาก็บอกว่าเฮ้ยสถานการณ์การเงินเขาดีขึ้นเดี๋ยวคุณลองดูนะมันจะมีเวลาคุณเห็นข่าวเรื่องหุ้นกู้
อืม
True มี refinance อะไรอย่างเงี้ยคุณเข้าไปดูจริงๆก็นะว่ามันอาจจะเป็นข่าวบวกนะไม่ใช่ข่าวลบเหมือนตัวอื่นนะอันนี้มันก็จะเป็นภาพกลับกันแล้วทำให้ช่วง interest expense อย่างที่พี่สุดพูดเนี่ยนอกเหนือจากเรื่องของการลด capex เนี่ยก็คือลดต้นทุนทางการเงินผ่านตัว interest cost ด้วยนะอันนี้ก็จะเป็นสองมุมที่ระหว่างตรงนี้คุณก็อาจจะดูภาพตรงนี้ประกอบการใจในการลงทุนไปนะครับอ่ะมาที่สุดท้ายครับอย่างไรก็ตามไอ้คำว่าข้อดีทั้งหมดที่พูดมาผ่านงบการเงินแล้วเราเรามีการอัปเกรดเนี่ยนะครับเราก็ไม่ได้หมายความว่าจะให้นักลงทุนเนี่ยที่แบบไม่มีทุนเลยห้าบาทหกบาทตอนแรกที่พิสุทธิ์บอกมาไม่ซื้อไม่ซื้อไม่ซื้อแล้วดันไปซื้อตรงเก้าบาทขึ้นมาเนี่ยหรือว่ากำลังจะซื้อวันนี้เนี่ยผมใช้คำนี้ด้วยกันว่าใน part กลยุทธ์เนี่ยผมแอบไม่แนะนำวันนี้นะนะเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าไอ้เรื่องที่มันดีเนี่ยผมว่ามันก็สะท้อนผ่านราคาหุ้นที่มันเพิ่มขึ้นมาโดยเฉพาะในช่วงที่ผ่านมาตลาดหุ้นปรับฐานแรงมากนะครับแต่ True มันไม่ใช่แค่ปรับฐานลงนะครับมันดันทำ new high นะครับในรอบเกือบเกือบกี่ปีเนี่ยโหผมจำ True ขึ้นมาอยู่เก้าบาทรอบล่าสุดคือปีสองพันสิบเก้าอ่ะนะครับห้าปีอ่ะนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าวันนี้อาจจะแบบเปิดโดดนะแต่ต้องระมัดระวังโดน sell on fact ในช่วงบ่ายนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถามผมผมคิดว่าอาจจะไม่ไล่นะครับแต่อาจจะเป็นใช้ในลักษณะของการตั้งรับตามแนวบริเวณประมาณแปดบาทเจ็ดสิบห้าบริเวณประมาณเก้าบาทนะครับผมว่าน่าจะให้โมเมนตัมและผลตอบแทนที่ดีกว่าการที่คุณไปไล่ซื้อแบบ เอ ที โอ ไปเลย คือรู้ว่าดีแต่หมายความว่าดีบนราคาที่ทุกคนก็เริ่มเห็นแล้วเพราะฉะนั้นคุณจะไม่ได้ได้เปรียบอย่างที่พิสุทธิ์บอกไป gap ของ EBITDA เขย่งมันเริ่มปิด gap ของ Advance แล้วเพราะฉะนั้นต่อไปเนี้ยมันจะเล่นบนความถูกไม่ได้แล้วนะแต่มันจะเล่นบนความเก่งของเขาในการลดต้นทุน นะครับนั่นก็คือภาพรวมคร่าวๆที่อยากฝากไว้ในวันนี้ของตัว True วันนี้ขอบคุณทางพี่พิสุทธิ์มากครับ